เป็นคิวปิดกล้องทั้งทีนะครับต้องมันยกร่องกันหน่อยโดยพี่โหน่งวีรชัยผู้กำกับได้ยกกองถ่ายไปถ่ายแถวเมืองกาญนะครับให้สองพระเอกดำขาว Poh Natthawut และอ้ำอธิชาติเนี่ยประสานมือกันบูสเท่สุดๆครับด้วยการซิ่งเจ็ตสกีไล่ล่าเรือของแก๊งผู้ร้ายกันกลางแม่น้ำซึ่งงานนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรที่สาหัสมากๆนะฮะโดยสองพระเอกเนี่ยเขาบอกว่าขับยากเพราะน้ำขึ้นสูงมากๆเลยและเชี่ยวแถมมีเรือหลากหลายลำเข้าฉากนะครับทำให้ต้อง save กันเต็มที่ทั้งซ้อมคิวหลายรอบนะครับกว่าจะได้ภาพสุดมันที่ผู้กำกับต้องการแบบที่เห็นนี่แหละครับ
มันเป็นล็อตสุดท้ายของการบูคืออันเนี้ยมันต้องสนุกที่สุด แล้วก็มันต้องมันที่สุดเพราะฉะนั้นเออเพราะ
มันเป็นช่วงไคลแม็กซ์ของสุดท้ายแล้ว
สนุกจริงครับสนุกจริงแล้วก็ต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะล็อตเนี้ยนะ
คนดูน่าจะชอบน่าจะนั่งดูกันอ่าเขาเรียกอะไรก้นไม่ติดพื้นเหรอ
ใช่มันมันลุ้นมากไงมันลุ้นมากจนเข่าเกร็งไปหมด
ใช่ครับลุ้นลุ้นมากลุ้นมาก เราเก่งเพราะขับเพราะขับ
ขับไม่เป็น
ขับไม่เป็นน้ำแรงด้วยครับน้ำแรงด้วยแล้วก็มีกันหลายลำมันก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงเผื่อชนเผื่ออะไรกัน
แต่ก็เห็นนะครับผู้กำกับก็พลิกคว่ำกันไปนะครับตากล้องตากล้องก็มีหล่นน้ำกันไปบ้างครับแต่เราก็ต้องบอกว่าเอา
จริงเหรอ
safe ที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยแต่ก็โอเคครับคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเก็บภาพสวยๆมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอน
แล้วกล้องไม่พังเหรอ จะเริ่มต้นแล้วนะฮะเดือดพร้อมกันทั่วประเทศกับคู่เดือดนะครับในวันจันทร์หน้าที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับซึ่งเรียกว่าหลังแฝดนะยะนะครับได้ชมอย่างแน่
ใช่